โอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
เราจะกำลังทำปักกระเป๋า เออไปดูวิธีทำกันเลย ตามมาเลยครับ
ยังเยอะเลยห้าบาท
จาน
จานเล็กนั่นหรอ
อ่า
แล้ว
โอเค เข้ามาดูข้างในเนี่ย
ทุกท่านครับ ทุกท่านครับตอนนี้เราจะพาไปดูป้ายร้านของเราครับ ไปขายของ
พร้อมเสิร์ฟกะเพราหมูสับของหนุ่มวินเทอร์ครับ
เดี๋ยวไปดูป้ายฉันจะไป
อย่าลืมตามมาด้วยครับ ตามมาก่อนนะครับ วันนี้นี้ครับ อร่อยอร่อยนะครับ
เอาซิกแซกมากเลย โอเค
พาไปดูต่อนะครับ
ครับ ไปดูอะไรครับ
นี่ครับปลา
อ๋อ อ่านว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี
วันนี้
้
วันนี้เรากำลัง
เรา จะ
จะ
มาทำ
มา ทำอาหาร กันนะครับ
อาหารที่บ้านของเรา โอเค
บ้านของเรา
วู้ฮู้
ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊ม หนึ่งสองสาม
อืม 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 อืมติดไหมอ่ะ มีข้าวด้วยนะ ดูพริก